ภาพถ่ายที่เปิดเผยความลับ เทคโนโลยีเบื้องหลังการระบุพิกัดจากรูปภาพ ดาบสองคมของการแบ่งปันในยุคดิจิทัล การแบ่งปันภาพถ่ายเพียงหนึ่งใบในยุคดิจิทัลอาจนำมาซึ่งผลกระทบที่คาดไม่ถึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเป็นภาพของสถานที่ที่มีความอ่อนไหวสูงเช่น หลุมหลบภัย การกระทำที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัยนี้สามารถเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งได้อย่างแม่นยำผ่านสองช่องทางหลักทางเทคโนโลยี บทความนี้จะเจาะลึกถึงกลไกเบื้องหลังปรากฏการณ์ดังกล่าวเพื่อสร้างความตระหนักรู้และความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัย การแชร์ภาพถ่ายโดยเฉพาะสถานที่อ่อนไหวอย่าง หลุมหลบภัย อาจเป็นการเปิดเผยตำแหน่งที่ตั้งได้อย่างแม่นยำและเป็นอันตรายโดยไม่รู้ตัวผ่านสองช่องทางหลัก หนึ่ง EXIF Data ข้อมูล จี พี เอส ที่ซ่อนอยู่ในไฟล์ภาพ ทุกครั้งที่ถ่ายภาพสมาร์ทโฟนหรือกล้องจะฝังข้อมูลที่เรียกว่า EXIF Data ลงในไฟล์โดยอัตโนมัติข้อมูลที่อันตรายที่สุดคือพิกัด จี พี เอส ซึ่งจะถูกบันทึกหากผู้ใช้เปิด Location Services ไว้ทำให้เมื่อมีการส่ง ไฟล์ภาพต้นฉบับ เช่นผ่านอีเมลหรือแอปแชทบางตัว ผู้รับจะสามารถเห็นตำแหน่งที่ถ่ายภาพนั้นได้ทันที แม้ว่าแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียส่วนใหญ่มักจะลบข้อมูลนี้ออกไปแต่การส่งไฟล์โดยตรงยังคงมีความเสี่ยงสูง สอง OSINT การแกะรอยจากสิ่งที่เห็นในภาพ ต่อให้ไม่มีข้อมูล จี พี เอส แฝงผู้เชี่ยวชาญยังสามารถใช้เทคนิค OSINT Open Source Intelligence หรือการสืบสวนจากภาพได้โดยวิเคราะห์เบาะแสต่างๆ ที่มองเห็น เช่น จุดสังเกต อาคาร อนุสาวรีย์ สะพาน ป้ายและข้อความ ป้ายชื่อถนน ป้ายร้านค้า ลักษณะภูมิประเทศ ภูเขา แม่น้ำ ชายทะเล จากนั้นนำเบาะแสไปเปรียบเทียบกับเครื่องมืออย่าง Google Map หรือภาพถ่ายดาวเทียมเพื่อระบุตำแหน่งที่แท้จริง การเปิดเผยพิกัดสถานที่สำคัญถือเป็นความเสี่ยงร้ายแรงที่อาจส่งผลกระทบต่อความปลอดภัยโดยตรงเพื่อป้องกันการรั่วไหลของข้อมูลควรปฏิบัติดังนี้ ปิดฟังก์ชันระบุตำแหน่ง Location Services Geotagging ในการตั้งค่ากล้องของสมาร์ทโฟน ก่อนแชร์ภาพควรตรวจสอบและลบข้อมูลตำแหน่งออกก่อนเสมอผ่านตัวเลือกในแกลเลอรี่ภาพบนมือถือ Info Details หรือบนคอมพิวเตอร์ Property Details Remove Property การตระหนักรู้และตรวจสอบข้อมูลเพียงไม่กี่วินาทีก่อนแชร์ คือเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในการปกป้องความเป็นส่วนตัวและความปลอดภัยในโลกดิจิทัล